เปิดโหวตใครได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย หลังเปิดโหวตโพลเลือกตั้ง 66 รอบ 2 วันนี้ 4 คำถามฮอต เพื่อไทยไม่ท้อผลรอบแรก เร่งทำคะแนนดันแลนด์สไลด์ สโรงแรมรอดูนโยบายปากท้องภาคธุรกิจ จี้สวเลือกนายก ป๊อปปูล่าโหวตแนะ เขียนนโยบายให้ครบทุกมิติ เมื่อวันที่ 20 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า การเปิดโหวตโพลครั้งสำคัญชี้ชะตาอนาคตการเมืองไทย เลือกตั้ง 66 รอบ 2 จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง วันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 ผ่านช่องทางออนไลน์ของสื่อทั้งหลาย ซึ่งจะประกาศเป็นทางการให้ทราบต่อไปเร็วๆนี้ สำหรับหัวข้อคำถามในรอบ 2 จะเริ่มเพิ่มความเข้มข้นขึ้น เปิด 4 คำถามประกอบด้วย ข้อ 1 ท่านจะเลือกผู้สมัครสสเขตจากพรรคการเมืองใดในการเลือกตั้ง 2566 นี้ ข้อ 2 ท่านจะเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคใด ในการเลือกตั้ง 2566 นี้ ข้อ 3 ท่านจะสนับสนุนใครให้เป็นนายกรัฐมนตรี และข้อ 4 ท่านคิดว่าสวควรโหวตเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคที่ได้สสมากที่สุดหรือไม่ ทั้งนี้ผู้ที่เคยร่วมโหวตโพลรอบแรกไปแล้ว ก็สามารถเข้ามาร่วมโหวตครั้งประวัติศาสตร์รอบ 2 นี้ได้ เพียงแต่เมื่อทำโหวตรอบ 2 ไปแล้วจะไม่สามารถโหวตซ้ำได้อีก เพราะมีการล็อก IP address ชุดเดิมไม่ให้โหวตซ้ำ ถามว่าคุณจะเลือกสสอย่างไร ตอบง่ายๆเลย ดูภูมิหลังของผู้สมัครว่า มีประวัติเกี่ยวกับธุรกิจมืดหรือไม่ และพรรคเคยมีประวัติเกี่ยวกับการทุจริต และมีประวัติเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันหรือไม่ ค้นหาดูข่าวมีบอกมาบ่อยๆ และคำถามสุดท้ายสวควรเลือกนายกอย่างไร ง่ายนิดเดียว ควรเลือกนายกที่ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับการทุจริต หรือไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการเมือง วันนี้คุณภาพของประชาชนดูได้จากคุณภาพของนักการเมือง นางสุจีกล่าว